สนับสนุนรายการโดย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้รายการเก่งยกกำลังสามสถานีทุนมนุษย์นะครับในช่วงของต้นแบบทุนมนุษย์กับทุนมนุษย์สร้างได้ ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่เราอยากจะแบ่งปันความรู้สู่สังคมโดยเฉพาะว่าเรื่องของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน สองสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผมได้มีโอกาสไปสัมผัสกับองค์การต้นแบบหลากหลายองค์การนะครับตั้งแต่แนวโน้มเกี่ยวพันกับเรื่องของการบริหารจัดการองค์การซึ่งเราพยายามผลักดันเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาทุนมนุษย์สู่สังคมที่ยั่งยืนด้วยความสุขในช่วงของทุนมนุษย์สร้างได้กับต้นแบบทุนมนุษย์เนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนบ่งชี้ไว้ว่าภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อีกประมาณ สอง ปีกว่าๆครับเราจะต้องคาบเกี่ยวกับเรื่องของการเชื่อมต่อเรื่องคุณภาพของคน ขณะนี้เองเนี่ยทางภาครัฐนะครับได้มีการปรับปรุงโครงสร้างของครม.นะครับเราได้มีรัฐมนตรีศึกษาธิการคนใหม่รวมทั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมด้วยนะครับซึ่งถือว่าเป็นต้นแบบต้นน้ำส่วนหนึ่งที่จะผลักดันกิจกรรมต่างๆหลากหลายให้เชื่อมต่อการพัฒนาทุนมนุษย์สู่สังคมที่ยั่งยืนด้วยความสุขโดยเฉพาะกรอบของ เอ อี ซี สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราได้มีการขับเคลื่อนภารกิจว่าเรื่องของโครงการต่างๆหลากหลายอาทิเช่นงานที่เกี่ยวพันกับเรื่องของมหาวิทยาลัยเจ้าพระยา มหาวิทยาลัยเจ้าพระยานั้นเป็นองค์การต้นแบบต้นน้ำเกี่ยวเรื่องของสถาบันทางการศึกษานะครับขณะนี้เองเนี่ยมีการดำเนินการเกี่ยวเรื่องของการจัดทำภาคีเครือข่ายและสำคัญยิ่งนะฮะในส่วนของมหาวิทยาลัยเจ้าพระยาเนี่ยนะครับ เราอยู่ที่นครสวรรค์แต่ปัจจุบันเนี่ยเรามีเครือข่ายภาคีแล้วมาเปิดวิทยาฐานะแล้วก็วิทยาคารอยู่ที่ซอยทองหล่อที่ลิเบอร์ตี้นะครับตรงต้นซอยเลยฮะตรงนั้นเนี่ยจะมีการดำเนินการว่าในเรื่องของการดำเนินการการเปิดหลักสูตรการสอนก็คือเป็นหลักสูตรดุษฎีบัณฑิตนะครับซึ่งถือว่าเป็นหลักสูตรสำคัญยิ่งโดยเฉพาะปรัชญาดุษฎีบัณฑิตว่าในเรื่องของการบริหารพัฒนาองค์กร ตรงนี้เนี่ยนะครับเรากำลังดำเนินการในการเปิดสาขาซึ่งเกี่ยวพันกับเรื่องการพัฒนาซึ่งสอดรับสอดคล้องกับเรื่องของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ที่เจ้าพระยาเนี่ยนะครับเรามีองค์การต้นแบบอยู่หลากหลายองค์การสำคัญยิ่งคือกลุ่มบุคลากรที่มาอบรมศึกษาเนี่ยนะครับเราได้มีการผลักดันตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับคือมกรานะครับเราได้มีการจัดกิจกรรมต่างๆหลากหลายตั้งแต่กิจกรรมว่าเรื่องของสันทนาการกิจกรรมกีฬากิจกรรมการท่องเที่ยวแล้วก็มีการเชื่อมต่อโดยที่มหาวิทยาลัยเจ้าพระยานครสวรรค์เนี่ยนะครับเราได้ร่วมกันดำเนินการการแข่งขันกีฬาเกิดขึ้น ในครั้งนั้นเนี่ยนะครับเราเห็นภาพลักษณ์แล้วก็วัฒนธรรมองค์การของมหาวิทยาลัยเจ้าพระยาซึ่งถือว่าเป็นองค์การคุณภาพต้นแบบทางด้านการศึกษา มหาวิทยาลัยเจ้าพระยาพยายามมุ่งเน้นนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการผลักดันสร้างคนดีคนเก่งสอดรับสอดคล้องกับการแข่งขันในระดับสากล ตรงนี้เนี่ยแหละครับที่เรามีภาพบรรยากาศต่างๆ หลากหลายของมหาวิทยาลัยเจ้าพระยา ซึ่งพวกเรานะครับในฐานะที่อยู่มหาวิทยาลัยเจ้าพระยาที่สุขุมวิทเนี่ยนะครับไปแบ่งปันความรู้ไปแข่งขันกีฬาด้วยไปดูงานด้วย ซึ่งถือว่าในกลุ่มของมหาวิทยาลัยเจ้าพระยาเนี่ยนะครับเป็นองค์การสถาบันทางการศึกษา ซึ่งถือว่าเป็นระดับสากลนะครับโดยมีแนวความคิดของคุณพ่อจรูญกับคุณแม่หทัยสิริวิริยกุลนะครับในครั้งนั้นเนี่ยนะครับประมาณปลายปีที่แล้วเนี่ยนะครับประมาณธันวาจนถึงมกราเนี่ยนะครับเรามีกิจกรรมเสริมสัมพันธ์ระหว่างมหาวิทยาลัยเจ้าพระยาทั้งสองสามกลุ่ม ยังไม่พอนะครับเรายังมีวิทยาลัยในเครือด้วยนะครับตรงนั้นเนี่ยนะครับผู้ก่อการทั้งหมดก็คือคุณพ่อจรูญกับคุณแม่หทัยเนี่ยนะครับเป็นผู้ก่อตั้งโรงน้ำตาลไทยเอกลักษณ์ซึ่งถือว่าเป็นโรงน้ำตาลที่ใหญ่ระดับต้นของโลกเลย เป็นแหล่งผลิตในการดำเนินการซึ่งมีดรจินนะครับววิภาตกรัตนะครับซึ่งเป็นอธิการบดีที่นั่นนะครับสำคัญยิ่งคือเรามีคณะผู้บริหารของมหาวิทยาลัยเจ้าพระยา ก็คือท่านอาจารย์ดารัตน์สิริวิยกุลวิภาตกรัตเป็นรองอธิการบดีนะครับยังมีแพทย์หญิงปราณีสิริวิยกุลด้วยนะครับอาจารย์สิริรักษ์สิริวิยกุล เสมือนกับณขณะนี้เองเนี่ยนะครับครอบครัวสิริวิยกุลเนี่ยเป็นครอบครัวต้นแบบต้นน้ำแล้วก็มหาวิทยาลัยเจ้าพระยาเนี่ยนะครับเป็นองค์การต้นแบบต้นน้ำวันนั้นนะฮะมีความตื่นเต้นมาก เราได้เห็นนะครับกลุ่มนักศึกษา ซึ่งถือว่าเป็นเบ้าหลอมสู่สังคมที่ผลักดันบุคลากรเหล่านี้สู่สังคม มีการแข่งขันมีการประกวด มีวงดนตรีลูกทุ่งนะฮะที่ดังที่สุดในเมืองไทยณขณะนี้เองก็คือวงของมหาวิทยาลัยเจ้าพระยาได้รับการประกวดระดับประเทศเลยนะครับยังไม่พอครับในวันดังกล่าวเนี่ยนะครับเราได้มีการเชื่อมสัมพันธ์นะฮะทั้งรุ่นพี่รุ่นน้องปริญญาโทปริญญาเอกนะครับตรงนั้นเนี่ยนะฮะเป็นการสร้างบทบาทเขาเรียกว่าเป็นการเชื่อมสายสัมพันธ์ระดับบัณฑิตศึกษา ซึ่งถือว่าเป็นกีฬานะครับแล้วเป็นแนวโน้มที่เราสามารถผลักดันกิจกรรมต่างๆหลากหลาย ในวันดังกล่าวเนี่ยนะครับในรุ่นของพวกเราเนี่ยโดยเฉพาะปริญญาเอกที่ ทองหล่อเนี่ยนะครับเราไปที่นั่นเนี่ยนะครับไปดูงานครับโรงน้ำตาลไทยเอกลักษณ์ไปดูงานโรงน้ำตาลที่ถือว่าเป็น ผลิตผลที่สำคัญยิ่งของสังคมไทยนะครับแล้วก็ยังมีโรงน้ำผลิต Environment Pulp and Paper นะครับซึ่งถือว่าเป็นโรงงานเยื่อกระดาษ แล้วก็ยังมีโรงผลิต สารต่างๆที่เกี่ยวพันกับเรื่องของผลิตภัณฑ์ต่างๆณขณะนี้เองเนี่ยในเครือของโรงน้ำตาลไทยเอกลักษณ์มีอยู่ประมาณเกือบยี่สิบกว่าแห่ง เห็นไหมครับว่าองค์การต้นแบบต้นน้ำก็คือมหาวิทยาลัยเจ้าพระยาเนี่ยนะครับพยายามสร้างบุคลากรที่มีความสำคัญสู่สังคม สิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับเราถือว่ามหาวิทยาลัยเจ้าพระยานั้นผู้บริหารเป็นบุคคลซึ่งถือว่าเป็นต้นแบบต้นน้ำที่สร้างสังคม สู่ระดับประเทศสู่สากลนะครับขณะนี้เองกำลังเปิดรับนะครับหลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิตทั้งกรุงเทพและก็นครสวรรค์ แล้วก็ยังมีหลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิตนะครับทั้งกรุงเทพกับนครสวรรค์เช่นกันนะครับซึ่งตอนนี้เองนะครับเราสามารถติดต่อผ่านรายการสถานีมนุษย์รายการเก่งยกกำลังสามได้หรือเข้าไปใน ดับเบิลยู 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 ของมหาวิทยาลัยเจ้าพระยาก็ได้ครับณขณะนี้เองเนี่ยผมมีความเชื่อนะครับว่าแหล่งเหล่านี้คือถือว่าเป็นเบ้าหลอมสู่สังคม การแข่งขันในประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนณขณะนี้ เราจะต้องแข่งขันในเรื่องของความรู้ความคิดทุนทางปัญญา ทุนทางการศึกษาครับ เราไม่แปลกใจฮะว่าทำไมมหาวิทยาลัยเจ้าพระยากับกลุ่มบริษัทในเครือ ถึงพยายามผลักดันกิจกรรมต่างๆหลากหลายให้เกิดขึ้นกับสังคมของประเทศไทยของเรา ท่านรัฐมนตรีท่านใหม่นั่นคือท่านศาสตราจารย์ดรสุชาติเนี่ยนะครับท่านคุยถึงเรื่องของกระบวนการการศึกษา ทำอย่างไรทุนมนุษย์ของไทยเราจะแข่งขันกับสากลให้ได้ ขณะนี้เองประชากรคนไทยเรามีประมาณ หกสิบห้า ล้านคนณขณะนี้เองเรากำลังเชื่อมต่อภาคีเครือข่ายจาก หกสิบห้า ล้านคนจะกลายเป็น หกร้อย ล้านคนภายในอีกประมาณ สอง ปีข้างหน้า การศึกษาไทยเนี่ยนะครับจะต้องมุ่งเน้นตั้งแต่เรื่องเยาวชนสังคมครอบครัวด้วย แล้วยิ่งไปกว่านั้นนะครับเบ้าหลอมสู่สังคมของมหาวิทยาลัยเจ้าพระยานั้นเป็นเบ้าหลอมสู่สากลจริงๆจากภูมิภาคเราสามารถพัฒนาบุคลากรสู่สังคมเลยเห็นไหมครับว่าสิ่งเหล่านี้นะฮะเป็นความงดงามที่ดีงามยิ่งนะครับที่มเจ้าพระยา และก็กลุ่มวิทยาลัยในเครือเนี่ยนะครับกำลังรังสรรค์ผลงานที่เกิดขึ้นแล้วสิ่งพวกนี้เนี่ยนะฮะมหาวิทยาลัยเจ้าพระยานั้นเป็นองค์การต้นแบบต้นน้ำเอาวัฒนธรรมที่ดีงามของคนไทยเราเนี่ยนะครับเผยแพร่ความรู้สู่สังคมตอนนี้เองมหาวิทยาลัยเจ้าพระยากับกลุ่มในเครือเนี่ยนะครับมุ่งเน้นเรื่องของภาษาอังกฤษ มุ่งเน้นเรื่องของวัฒนธรรมองค์การมุ่งเน้นเรื่องของจริยธรรมคุณธรรมต่างๆหลากหลายด้วยซึ่งถือว่าเป็นทุนทางวัฒนธรรมที่เราสามารถแข่งขันได้อย่าลืมนะครับว่าองค์การต้นแบบต้นน้ำอย่างมหาวิทยาลัยเจ้าพระยากับกลุ่มองค์กรในเครือเนี่ยนะครับสามารถผลักดันผลิตบุคลากรที่มีความสำคัญยิ่งสู่สากลได้เลยจะเห็นว่าขณะนี้เองเนี่ยในรุ่นของพวกเราเนี่ยนะครับเป็นรุ่นปริญญาเอกรุ่นที่หกนะครับในนครสวรรค์แล้วก็ถือเป็นรุ่นที่สองของกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับมีประธานท่านใหม่ก็คือคุณเจนศักดิ์ซึ่งถือว่าเป็นประธานรุ่นนะฮะที่กำลังผลักดันกิจกรรมต่างๆหลากหลายนะครับยังไม่พอครับเรายังมีผู้หลักผู้ใหญ่ในแวดวงพวกเราเนี่ยนะครับเสริมสร้างแล้วก็รุ่นพวกเราเนี่ยถือเป็นรุ่นที่เป็นกิจกรรมต้นแบบแล้วสามารถผลักดันดุษฎีบัณฑิตนะครับเป็นดุษฎีบัณฑิตที่มีทั้งคุณภาพแล้วก็มีทั้งคุณงามความดีและสำคัญยิ่งคือเอาทุนที่เรามีปัจจุบันเนี่ยคือทุนมนุษย์เนี่ยนะครับใช้กับการศึกษาให้สอดรับสอดคล้องให้เหมาะสมที่สุดนะครับ แล้วอย่าลืมนะครับว่าการจัดการในปัจจุบันเนี่ยของมหาวิทยาลัยเจ้าพระยาเนี่ยจะมีทุนช่วยเหลือนะครับผู้ปกครองด้วยผมดูรายละเอียดแล้วตั้งแต่นักศึกษาทุกคนเนี่ยนะฮะจะได้รับทุนรายเดือนครับเดือนละประมาณ หนึ่งพัน บาทฟรีนะฮะตลอดหนึ่งปีการศึกษาครับ ยังไม่พอครับปัจจุบันนี้นะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเองกำลังพูดคุยและแบ่งปันความรู้ว่าในเรื่องของระบบ ไอ ที ทำอย่างไรทุนมนุษย์ของเราเนี่ยจะได้มีการเชื่อมต่อระบบ ไอ ที เข้าไปเกี่ยวข้องด้วยที่มหาวิทยาลัยเจ้าพระยาก็กำลังเร่งรัดในเรื่องพวกนี้นะฮะเรื่องโน้ตบุ๊กฟรีพร้อมที่พักครึ่งแบบนักศึกษาด้วยทั้งระดับปริญญาตรีนะครับปริญญาโทนะครับยังไม่พอนะครับหลักสูตรว่าในเรื่องของรัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิตเนี่ยนะครับเราเปิดทั้งที่นครสวรรค์กับที่สุขุมวิทห้าสิบห้านะครับเรายังมีทุนการศึกษาที่มอบไปอีกประมาณ สี่หมื่น บาทนะครับผมเชื่อนะครับว่าทุกท่านที่มีความสนใจที่จะศึกษาต่อนะครับอย่าลืมนะครับเรามีแหล่งสถาบันการศึกษาที่ให้เบ้าหลอมสู่สังคมยิ่งไปกว่านั้นครับมหาวิทยาลัยเจ้าพระยานะครับมีทีมงานคณาจารย์มีคุณูปการที่สำคัญของสังคมนะครับลองเข้าไปดูในเว็บไซต์ของพวกเรานะครับก็คือ ซี พี ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับแล้วยิ่งไปกว่านั้นนะครับเรามี YouTube ซึ่งถ่ายทอดความรู้ประสบการณ์ต่างๆของมหาวิทยาลัยเจ้าพระยากับกลุ่มองค์กรในเครือ เห็นไหมครับว่าความงดงามเหล่านี้เนี่ยนะครับมีได้ที่มหาวิทยาลัยเจ้าพระยาเขาเรียกว่าเป็นเบ้าหลอมที่สำคัญของสังคม นะฮะ เดิมเนี่ยเรามองว่าแม่น้ำเจ้าพระยานั้นมีการรวมสายของน้ำสี่สายก็คือปิงวังยมน่านเช่นกันครับมหาวิทยาลัยเจ้าพระยานั้นก็เป็นการรวมความรู้ความคิดประสบการณ์ของผู้คนหลากหลายเลยของคนที่มีความรู้มีประสบการณ์และมีความสำเร็จนะครับมาแบ่งปันและเติมเต็มความรู้แล้วแลกเปลี่ยนครับเชื่อมต่อกับประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะที่ความสนใจและสำคัญยิ่งนะครับเท่าที่ผมทราบเนี่ยมีหลายท่านเข้ามาติดต่อผ่านรายการโทรทัศน์เก่งยกกำลังสามกับรายการสถานีทุนมนุษย์พยายามสอบถามนะครับว่ากิจกรรมต่างๆหลากหลายของมหาวิทยาลัยเจ้าพระยานั้นมีอะไรบ้างเมื่อสักครู่เราได้เห็นแล้วนะครับว่าภารกิจของมหาวิทยาลัยเจ้าพระยานั้นเราพยายามเสริมสร้างความรู้ความคิดและเอาทฤษฎีต่างๆที่มีความหลากหลายของสังคมมาประยุกต์ใช้ให้มีการสอดรับสอดคล้องแล้วเราจะต้องเป็นทุนมนุษย์ของไทยแล้วแข่งขันสู่สากลให้ได้ตรงนี้แหละครับเราต้องเริ่มต้นจากเรื่องของกระบวนการการศึกษา เอากำลังใจช่วยนะครับสำหรับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการคนใหม่นะครับท่านเองนั้นเป็นครูบาอาจารย์ที่ผมเคารพศรัทธาด้วยสำคัญยิ่งท่านพยายามจะผ่องถ่ายความรู้ประสบการณ์ต่างๆให้แผนแม่บทต่างๆของการศึกษาไทยเนี่ยสามารถแข่งขันกับอุดมศึกษาระดับนานาชาติได้อย่างน้อยคือเรามีมหาวิทยาลัยเจ้าพระยานั้นเป็นต้นแบบต้นน้ำเรามีผู้บริหารสำคัญสำคัญขององค์กรของมหาวิทยาลัยเจ้าพระยาเป็นต้นแบบต้นน้ำแน่นอนครับแล้วยังไม่พอครับบุคลากรที่มาศึกษากับมหาวิทยาลัยเจ้าพระยาเนี่ยนะครับผมมีความเชื่อนะครับ เป็นบุคลากรที่มีความสำคัญแล้วเป็นบุคลากรที่สามารถเอาความรู้ประสบการณ์ไปถ่ายทอดไปเรียนรู้ไปสร้างสายสัมพันธ์เชื่อมต่อได้ตรงนี้แหละครับผมมีความเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้จะนำพาประเทศไทยของเรานำพาสังคมของเรานำพากระบวนการการศึกษาของไทยเราเนี่ยนะครับสู่การแข่งขันในระดับสากลได้เดี๋ยวช่วงต่อไปนะครับผมจะพูดคุยแบ่งปันความรู้ว่าในเรื่องของการเสริมสร้างสุขภาวะในองค์กรร่วมกับสสสคือสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาวะองค์การนะครับเราจะมาดูนะครับว่าเราไปดูบทบาทการดำเนินการการเชื่อมสัมพันธ์โครงการต่างๆในโซนภาคเหนือตอนบนตั้งแต่เชียงรายแพร่น่านเชียงใหม่โดยมีต้นแบบก็คืออาจารย์หมอชันวิทย์วสันทนารัตน์ยังไม่พอครับเรามีสภาอุตสาหกรรมจังหวัดปทุมธานีโดยท่านมณพลผู้สมบุญซึ่งเป็นประธานสภาอุตสาหกรรมเนี่ยเป็นเบ้าหลอมส่วนหนึ่งที่ผลักดันกิจกรรมดีๆงามสู่สังคมครับช่วงนี้ขอพักสักครู่ครับ
ลบรอย เชิญปรึกษาได้ที่ ประตูน้ำโพลีคลินิก โทร สองห้าสองศูนย์หกสามสาม